เฮ็ดเฮ็ด
กินว่าเต็มว่าเป็นทำไง
ได้บ่ล่ะเพ่ง
เอาไม่รู้อะ
เองก็ไปเก็บข้าวโพดยายนางคนเดียวเหรอ
ข่อยย่างนี้เจ้าก่อน เดี๋ยว
<laughs>
เท่านั้นแหละ
เอาจะไปไหมนะหลับตาย่าหลับตายังเอ้ยไปแล้ว
มามามา
<laughs>
เก็บไปเลย
เออแดง <laughs> แดง <laughs> แดงแดงในย่าง
มาหลับตาแล้วหลับตาแล้วหลับตาแล้วมาหรือ
ในย่างผ่านกล้องเกาอีแดง
มาให้กอดหรือยังนะ
เออ
พี่ขอบ้าน
เอาใครให้ย่าก่อนหรือยังนะพี่เพชรให้ย่าก่อนหรือยังจ๊ะ
สามารถไป
กลับบ้านกันเถอะกลับบ้านกันดีกว่า
ก็เลยดีกว่า ท็อกซี่เมื่อก่อนไปหาพี่ฝันเหรอ
พี่ขวัญก็เขียน
พี่ขวัญไม่รับสายมัดน่ะ
ไปดูรถไหม
เออไปดูรถ
<laughs> รู้รถไง
อ๋อแม่บอกน้องว่าขวัญมาเดี๋ยวจากรถ
เอ้ย ไปดูจี โอ๊ยกลับไปของ
ไทยโน่นน่ะใครนั่งอยู่โน่นน่ะ
มีกระจก
แม่
เอาตาเล่เหรอตาเล่ทำอะไรอยู่โน่นน่ะเรียกสิ
อยากเข้า ไปเรียกพี่ขวัญด้วยพี่ขวัญอยู่ในรถอ่ะ
ตาเล่ทำอะไรจ๊ะ
เอาใครจะเอาตังค์กับย่าเนี่ย
ตาเล่ดูซีรีส์อ่ะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นคนเก่งคนเก่ง
ย่าตรงนี้ของใบ
เดี๋ยว มันมีไม่มี
เกิดสิบสองมกราหกหกค่ะหกหกหกเจ็ด
เอา ใบ ไป
หาหนูล้มเหรอคะ
เอาไปยี่สิบ
โอ้ยเจ็บไหมลูก มาปรับพังโอ้น้องเพชรเก่งอยู่แล้วไม่ได้เป็นไร
จะไปไปเยี่ยมพี่ขวัญให้
หนูจะไปเรียกพี่ขวัญให้ โอ้โอ้โอ้ ไปไหนอย่าไปไหนไม่ใช่พี่ขวัญไม่ได้อยู่นั้นพี่ขวัญไม่ได้อยู่ป้ารัฐพูดเล่นเฉยๆพี่ขวัญอยู่บ้าน
มาเร็วๆ ไปหอดคุณแล้วหอดรวดเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาเร็วเร็วจะย่าย่าจะกัน
อุ้ย อุ้ยย่าเอาตังค์ให้ เร็ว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  ว้าวมาละ
ค่ะก่อนดีค่ะสวยๆ
ทำยังไงสวยๆย่าอย่าพึ่งย่าให้ร้องเพลงก่อนให้เขาร้องเพลงให้ฟัง
ร้องเพลงให้ย่าฟังหน่อย
โอ้ย ทำนั้นก็ได้ติ
นะ จะเอาก่อนกันเนาะบัดนี้
ย่าจะกลับบ้าน
จ้าจ้าสวัสดีจ้าสวยๆ
เขามาหอดจะใส่ตะบายโมงเลยเนาะ
แม่จ้า เอาพิมพ์แล้วน่ะสวัสดี
เดี๋ยวคนนั่งใบดีดีกว่า
ไม่ได้ได้ ย่าจะไปซื้อกับข้าว
ขอบคุณค่ะ
อ่าย่า ขอบคุณค่ะ
อ้าว ต่อแถวค่ะ
เออค่ะเลยพี่มัดไปแล้ว พลอยพลอยไปดูพี่มัด
ไหนคะ
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว มาอีกแล้วต่อแล้ว
ยังไม่สุกเลย ของพี่มัดยังไม่สุกเลย เอาไปเก็บให้ยายแกเก็บ
กินแค่ที่แห้งเสร็จ อ๋อกินเขา
นะ
ได้ติ้มพละหลอด
อันได้เงินหรอว่าไปไหนหนูจะไปซื้อเซเว่น
โอ้เราเอานะลูกเอามาเก็บไว้ก่อนพี่เพชรเอาไปเก็บก่อนให้ยายแตนเก็บให้ลูก
ได้เราเก็บกับยายแตนเก็บไว้ให้เลย
โอ้ยตรงนี้ไม่ไปอยู่เลย
อ๋อเดี๋ยวตรงนั้นน่ะลูก
โอ๊ยเสียอะไรบ้าน
เอารถหลับมาอยู่
ตรงนั้นน่ะ ให้พลอยเก็บ
พี่
ค่ะพี่ อืม
เย็นดีเนาะเฮ็ดกันพ่อกลัวนี่เราบ่แต่หม่องสิย่างไป
อืม
มาอีก
มาใส่รองเท้ามาใส่รองเท้าเดินไปหาพี่ขวัญไปหน้าบ้านนู่น มึงจะไปเอาหุงไป
บะฮุงนี่อยู่
จะเก็บ
อีพ่อ
บะฮุงพ่อโกพ่อได้กินอยู่แม่
ตี
อะ
เก็บให้หนูหน่อยค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะเก็บให้หนูหน่อยค่ะย่าเอาเงินมา
อันว่างนึงหันนั่นว่างอันว่างช่วงซ้อมอยู่นั่นน่ะแจน้ำกับประท่านไงน้ำกับประท่าน
ย่าเอาตังค์ให้ เออ
เดี๋ยวนี้นั่น
ทำไม
สีสุก
ตี
คู่ไหนล่ะมาหา
เจ้าว่าน่ะมันโคนนั่นที่เอาไปเมื่อนั้นนะโอ้เราพูด
เดี๋ยวมาหาให้อีก
สามต้นผุนแม่โคนแม่มันฝนตกไหม
ใส่งั้นนะลูกคู่นั้นไม่เห็นใส่งั้นแหละ
แม่ไอ้คู่นึงว่าอยู่ไหนอ่ะ
อันอยู่อยู่ อยู่ไหนอ่ะ <laughs> อยู่บนฟ้า เอาคนนี้ไงเอาคู่นี้ก็ได้นี่
เราโบไซเราสีหนาเราหัน
คนพูดตัวนะ
พลอยใส่ไหมคู่นี้ ปลาค่ะโอเคเอ็นข้อนั่น เทให้เมื่อโรดแม่นะ
เอานี่เอานี่เอา
ปลาแห้งเนี่ยปลาแห้งไป
ที่ไหนล่ะ
ฮะ
นั่งกันไปหรอบอก
ย่างไปหน้าบ้านแล้ว
ไปหน้าบ้าน
เอานี่มัดเอาคู่ใหม่มาให้แล้วค่ะ
เอามัดถือให้หน่อยเดี๋ยวเอาปลาให้ย่าก่อน
ฝัน
เอาไปหาพี่ขวัญ มามามาแต่ตัวอันนั้นไม่เอา
นี่นะเราเก็บบักนาวออกนาววะ นาวไง
น้อง
มา
ขวัญไม่มี
เขาจะเอาไปคาเฟ่
ไม่บักน้ำไง
สิไปหาพี่ขวัญน้ำนี่น่ะนะ
ไปทำไมไม่ไปหรอก
ขวัญไง
พี่ขวัญไม่ได้มาย่าป้ารับโกหกหูเฉยป้าอยู่นี่ค่ะโอ้ยไม่ไปไหน
โอ้ยอยากไปกับพี่ขวัญนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวย่าปิดก่อน
เออพ่อ ไปไปดูกับป้ารัตปะ ป้าอยู่ไหนไปตามดูสิไปหาดูสิป้าอยู่ไหน ไปหาดูสิป้าอยู่ไหนนะ
อ้าว
อืม
มาดูมะนาว บักนาวใหญ่
มาจ้า
บักนาวใหญ่
รถเลยกัด
ไม่มีหรอก
มันไม่กินวัว
เออ
ตาเล็กทำอะไร
ในย่างนี้สัมติ อืม อืม อุ้ยบักสีดาม่วง เสียงเสียงเกือบ แอบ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  มาเร็ว เฮ้ย แอบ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 
แอบแอบแอบเสียงเสียงเขียดจะหน้าหน่อยห้องเต้น
เอาหน่อย
กระโดด
แอบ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  โอ้ หนึ่งสองสามแอบแอบ แอบ ว่าสิบอกว่าอะไรไม่บอกหุ้งข่อยเตยลงมองไม่หน่อย